สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวไอตัวไฟท้ายรีโว่ตัวใหม่ครับผมกับตัวเก่า มาเปรียบเทียบกันดูครับผมว่ามันมีข้อแตกต่างกันยังไง ครับผมก็ดูจากลักษณะตัวใหม่มันจะดูคมสวยกว่าครับ ซึ่งจะเป็นตัวคล้ายๆเลขแปดผ่าครึ่งอะครับผม ส่วนสายไฟด้านหลังมาดูกันครับผม สายไฟด้านหลัง ปลั๊กก็จะเหมือนกัน สามารถใช้แทนกันได้เลยครับผมไม่ต้องแปลงอะไร พินเหมือนกันตรงรุ่นเลย มาดูปลั๊กของตัวใหม่ครับผม พินจะตรงกันสามารถใช้แทนกันได้เลย ไม่ต้องแปลงใดๆ เอามาเสียบก็ใช้งานได้เลยครับมาดูข้อแตกต่างของตรงหลอดไฟอะครับผม ของตัวเก่าจะเป็นหลอดฮาโลเจนทั้งหมดครับผม ตั้งแต่ไฟไฟหรี่ไฟเบรกก็จะเป็นฮาโลเจน ไฟเลี้ยวก็ยังเป็นฮาโลเจนนะครับผม ส่วนตัวไฟถอยก็เป็นฮาโลเจนนะตัวเก่า แต่ผมเอาตัว แอล อี ดี มาใส่แล้วตอนนี้แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายตัวใหม่ ตัวใหม่นี้จะเป็น แอล อี ดี หมดเลยนะครับ ยกเว้นตัวไฟเลี้ยวที่ยังเป็นฮาโลเจนอยู่ตัวเดียวของตัวใหม่ ซึ่งไฟหรี่ไฟหรี่จะเป็นตัวเลขสามตัวนี้นะครับผม ส่วนตัวไฟเบรกนี้ก็จะเป็นตัวหลอด แอล อี ดี ตัวนี้สว่างครับผม เดี๋ยวผมให้ดูตัวจริงที่ติดตั้งไปแล้วก็จะมีตัวไฟเลี้ยวนี่เป็นหลอดฮาโลเจน แล้วก็ตัวไฟถอยคือตัวนี้ครับผม ไฟถอยจะเป็นตัว แอล อี ดี นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ผมเอาไปติดกับรถเปรียบเทียบตัวใหม่กับตัวเก่า ผมใส่คนละข้างกันนะครับผม ข้างใหม่ก็จะอยู่ฝั่งซ้าย ส่วนฝั่งเก่าไอของเก่าจะอยู่ฝั่งขวาครับผม ก็มาดูกันว่าเป็นยังไง ดูจาก ลักษณะแล้วตัวใหม่จะดูโดดเด่นกว่านะครับผม ก็ไฟเลี้ยวเหมือนจะสว่างกว่าสะท้อนดีกว่าครับผม ส่วนไฟเบรกเดี๋ยวผมไปเบรกให้ดูอีกทีครับผม เดี๋ยวขอหาตัวช่วยก่อนครับผม ครับผมก็ จะประมาณนะครับก็ตัดสินใจเอาเองครับผมว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน วันนี้ขอขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ